สวย แสบสังหารโหด
I hope the commander is up to speed, because I don't have time to waste.
เธอคือ สุดยอดสายลับ คอมมานโดหญิงหนึ่ง เดียวที่พร้อมลุยเดี่ยวถล่มฐานศัตรู
I'm sure Tanya has every confidence in you, Commander.
พบกับ Agent Tanya Adams
Well, it's not your I know.
ไอคอนสุดแกร่งแห่ง Command and Conquer Red Alert Series
She's a civilian.
ทังย่า คือหน่วยคอมมานโดพิเศษของฝ่าย
That's why I don't get
Commander,
สัมพันธมิตร
this is Tanya Adams, professional.
เธอปรากฏ ตัวตั้งแต่สงคราม Red Alert ภาคแรก แล้วกลับมาสร้างความปั่นป่วนให้กับ
Life that's on the line out here.
กองทัพโซเวียต รวมถึงยูริเล่มพายในภาคต่อๆมา ความสามารถพิเศษของเธอคืออะไรก็เรียกว่าเยอะเรื่อยๆนะครับ
Unit promoted.
อย่างแรกคือปืนพกคู่ ยิงฐานราบศัตรูตายเรียบในพริบตา ระเบิด ซี โฟร์ อาวุธคู่ใจ
Unit promoted.
ใช้สำหรับระเบิดสิ่งก่อสร้าง และยานพาหนะภาคพื้นดิน หรือทางน้ำให้เป็นจุน แค่วางแล้วก็ตูว่ายน้ำเก่ง สามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้สบายๆทำให้ลอบเข้าฐานทัพศัตรูทางน้ำได้ และเก่งเอาตัวรอดถึงจะเกราะบาง แต่ถ้าควบคุมดีๆ เธอคือฝันร้ายของ
The president has invited you,
ศัตรูเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของทังย่า
us, to his victory gala at the White House tonight.
ถูกแสดงโดย นักแสดงหญิงจริงๆ ใน เอฟ เอ็ม วี Cutscene แต่ละภาคก็จะเปลี่ยนนักแสดงไป
I thought maybe even wine. Just listen for the sound of the helos.
ทำให้ภาพลักษณ์ และบุคลิกของเธอเนี่ย อาจจะแตกต่างกันไป
Oh, and for heaven's sake, hit the showers,
บ้าง แต่ความแสบและความเก่งยังคงเดิม
soldier.
ใน Red Alert ภาคแรกดูดิบๆ ลุยๆ Red Alert สองกับภาคเสริมดูเซ็กซี่ขี้เล่นแต่ก็โหด Red Alert สาม มาเป็นนางแบบเลย
Back at Brighton Beach is retreating to south of France.
ดูบ้าพลังเน้นแอค ชั่นมันๆเธอคือ unit ฮีโร่ที่แฟนๆชื่นชอบมากที่สุดคนหนึ่ง
I'll take out their
การมีทังย่าในสนามรบ
Einstein has a new toy.
หมายถึงความได้เปรียบอย่าง
You know, it hasn't been tested yet, but it might be our only way out of this.
มหาศาลถ้าใช้ เป็นนะนะ และภารกิจที่เรา ควบคุมทังย่าคนเดียว
Right, Doc?
ก็มักจะ เป็นภารกิจที่สนุกและท้าทาย
Uh, Doc? Commies have captured the Academy, General.
เสมอ ทังย่าอดัมส์
Why the devil did you wait till now to contact us?
คือสัญลักษณ์ของความ แข็งแกร่ง
We can't let Vladimir take that airbase.
ความ กล้าหาญและความ badass ของฝ่ายสัมพันธมิตร เธอคือคอมมานโดหญิงใน
With all due respect, sir, we've been a little...
ตำนาน ที่พร้อมจะเขย่าทุกสมรภูมิ
Commander,
ซึ่งส่วนตัว ผมชอบ
get Tanya out of the hole she dug for herself and make her useful, would
คาร์ลี่เวอร์ที่เล่นใน ภาคสองนะครับเพราะว่าสวยเออเธอทั้งสวย
you? I'm sure she'll appreciate it.
และร่างกายเนี่ยเธอดูเหมือนสามารถบูได้อะอย่างเจนนี่แมคคาร์ที่ในภาคสามนี่คือแบบนางแบบเลยอะ
Times.
คือมันสวยไปสำหรับตัวละครสายคอมมานโดอย่างงี้ไง มันต้องแบบ balance กันเนาะ ส่วนตัว
We'll all become slaves to Romanov.
ขอเลเวลสองอะเออ balance สุดแล้วนะครับ ในแง่ความสวยและความแกร่ง